สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ที่มี อิทธิพลในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับมีทั้งหมด2ดวงก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวราหูเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อิทธิพลของดาวราหูนะครับจะเลื่อนจากราศีพฤษภที่เป็นนิจเนี่ยเข้าสู่ราศีเมษที่เป็นตำแหน่งเทวีโชค ในช่วงประมาณวันที่30มีนาคมส่วนดาวพุธจะโคจรจากราศีกุมขึ้นไปที่ราศีมีนเป็นตำแหน่งประนะครับในช่วงประมาณวันที่18มีนาคมและเดินเสิร์ชแบบเดินอย่างรวดเร็วเลยนะครับไปอยู่ที่ราศีมีนเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์กันนะครับจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรไปอยู่ในราศีมีนเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชกำลังจะขึ้นเป็นมหาอุดตอนนี้สถิตอยู่ในเรือนมรณะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของตัวตนไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากขึ้นมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คุณเองนะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยการจบปัญหาบางสิ่งบางอย่างหรือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นไปได้บางคนอาจจะเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนอาจจะย้ายที่อยู่ปรับเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้เช่นกันการที่ดาวอาทิตย์นะครับตกเรือนมรณะเนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะที่ตัวชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองด้วยอาจจะเกิดการเจ็บป่วยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเราก็เดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่เดินทางไปไหนก็ต้องแบบต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาหรือทำอะไรก็ค่อนข้างที่ต้องระมัดระวังความเสียหายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่มรณะนี้ไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตเพียงอย่างเดียวนะครับคือจริงๆเราไม่ทายกันเนาะเราทายในเรื่องของสุขภาพอนามัยแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของตัวตนของคุณอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วต้องกลับไปแก้ไขปัญหาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับ อิทธิพลของดาวอาทิตย์นี้จะอยู่ในช่วงประมาณ3วันที่16ถึง31มีนาคมนะครับก็คือครึ่งเดือนหลังนี่คืออยู่ทั้งเดือนเลยเนาะ แล้วดาวพุธเนี่ยจะโคจรไปทับกับราศีมีนแล้วทับกับดาวอาทิตย์เพราะว่าคุณมีโอกาสติดต่อสื่อสารกับคนแดนไกลมากขึ้นนะครับมีโอกาสมีโชคมีลาภกับในเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลมีในเรื่องของการได้ สิ่งดีๆกับถิ่นแดนไกลได้ด้วยเช่นกัน ดาวพุธของชาวสิงห์เนี่ยนะครับมาจากเรือนการเงิน และมาจากเรือนลาภะโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัว นั่นแปลว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีโอกาสมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการค้าการลงทุนกับต่างถิ่นต่างแดน มีการติดต่อมีการสื่อสาร มีการทำธุรกิจดีลต่างๆกับต่างถิ่นต่างแดน อันนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดี หรือบางคนนะครับอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศรับเข้าส่งออกแบบนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี บางคนอาจจะเป็นนายหน้าค้าที่ดินอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสมีโชคมีลาภตรงนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่แบบเป็นของเราอะมักจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าอะไรมันเป็นของเราอะมักจะต้องแบบเสียหายเกิดขึ้น มันจะมีการตรงกันข้ามนะครับ ถ้าไปช่วยเหลือคนอื่นกลับได้รับผลที่ดี อย่างที่บอกว่าบางทีเรามีที่ดิน เราขายที่ดินตัวเองไม่ค่อยได้นะ แต่เราไปขายที่ดินให้คนอื่น เรากลับได้รับผลประโยชน์ได้รับผลตอบแทน สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมีนาคมเนาะ ดาวการเงินเนี่ยตกโคจรตกเรือนมรณะนะมาจากเรือนลาภะเป็นมรณะด้วย แปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยจะได้ดีในเรื่องของการค้าการลงทุนกับต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้การเงินนั้นมาจากในเรื่องของการได้รับส่วนแบ่งนะครับปันผลหรือเป็นเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงินสิ่งต่างๆแบบนี้จะได้เงินพวกแบบนี้ดีนะครับหรือบางคนทำในเรื่องของออนไลน์เนี่ยก็ยังพอมีโอกาสในทิศทางที่ดีบ้างแต่ถ้าเกิดใครทำงานประจำอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการที่ดาวการเงินตกมรณะจะมีรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะจะเป็นเรื่องของสุขภาพเอ่ยประกันชีวิตเอ่ยประกันสุขภาพเอ่ยหรือเป็นในเรื่องของการลงทุนเนี้ยอาจจะขาดสภาพคล่องไปในบางครั้ง ดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำอะไรอย่ารีบอย่าเร่งแล้วพยายามเก็บเงินเอาไว้บ้างนะครับเพราะว่าบางทีแล้วคุณอาจจะต้องเหมือนแบบ เหมือนกับต้องใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างเพราะบางทีคุณอาจจะขาดสภาพคล่องไปในบางครั้งแต่ใครทำการค้าการลงทุนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการเงินอันนี้กลับมีผลที่ดีอย่างที่บอกว่าเราจะได้รับเงินปันผลเราจะได้ลักษณะของการที่ทำส่วนต่างกำไรในเรื่องของการลงทุนหรือเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองจะได้ในเรื่องของการลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จร่วมกับบุคคลอื่นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานนะครับสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์กันบ้างในผลของการงานของชาวสิงห์ก็คือเป็นดาวศุกร์นะครับเลข6ได้โคจรร่วมกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรและร่วมกับดาวเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูและเสาร์ก็เป็นศัตรูกับอังคารนะครับอยู่ในเรือนอริทั้งหมดจริงๆได้เกณฑ์ปัสสาวะราศีสิงห์นะครับดาวทั้งหมด3ดวงนี้จะเป็นองค์เกณฑ์เทียมอุดมเกณฑ์เทียมหรือองค์เกณฑ์แท้ก็ได้อยู่ที่ว่า ลักษณะของในดวงชะตานะครับคือเอาง่ายๆคือชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงนะครับมีตัวตนประสบความสำเร็จมีในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่จะประสบความสำเร็จได้ในตำแหน่ง อุดมเกณฑ์นะปัสสาวะราศีสิงห์อย่างที่บอกไปมีความสามารถมีการแก้ไขปัญหาได้ดีมีการแบบอาสาการแบกรับสิ่งต่างๆแล้วได้รับผลตอบแทนได้รับผลต่างๆนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงกับการทำงานเนาะหรือว่าการงานอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความที่ตัวคุณเองนั้นต้องแก้ไขปัญหาแบกรับปัญหาในเรื่องขององค์กรมากขึ้นหรือบางคนนะอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ใครทำงานประจำก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะต้องทำ OT เพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะต้องไปเขาเรียกว่าแบกรับในเรื่องของการสะสางการงานสิ่งต่างๆที่มันค้างค้างไว้ในอดีตทำให้เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงกดดันหน่อยกับในเรื่องของภาระการงานแต่คุณสามารถที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มาเป็นผลลัพธ์ที่ดีกับตัวคุณได้ตามฐานะอุดมปัสสาวะราศีสิงห์อย่างที่บอกไปคือพูดง่ายๆถ้าคุณนำสิ่งต่างๆสมมติว่าคุณน่ะ แบบทำงานเอา OT ได้เยอะคุณก็จะได้ยอดได้ในเรื่องของผลประกอบในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่ดีใช่ไหมครับในเรื่องของปลายปีหรือว่าการทำในเรื่องของการแบกรับภาระสิ่งต่างๆแก้ไขปัญหาในองค์กรคุณก็จะได้ชื่อเสียงได้ตำแหน่งได้การโปรโมทได้การเลื่อนขั้นแบบนี้เป็นต้นมันแปลว่าชาวสิงห์จะต้องมีความยุ่งยากมีความลำบากก่อนถึงจะได้รับผลนั้นที่ดีตามฐานะของอุดมเกณฑ์เนาะดังนั้นถ้าเกิดคุณได้อะไรมาแบบง่ายๆอันนี้มันคงไม่ใช่ลัคนาสิงห์ในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ดาวมันกองกันอยู่3ดวงอยู่ในเรือนอริระมัดระวังในเรื่องของความกดดันบางทีคุณอาจจะคาดหวังเกินไปบางทีเราอาจจะโดนเพื่อนร่วมงานกดดันบางทีเราอาจจะต้องแบกรับภาระเยอะเกินไปจึงทำให้เรารู้สึกหน่วงหนักและก็อาจจะมีปัญหากับคนในที่ทำงานได้หรือเราอาจจะต้องไปแบกรับปัญหาภาระต้องแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเยอะเกินไปนิดนึงนะครับถึงแม้เราจะได้ดีกับในเรื่องของอริแต่ถ้าเราทำอะไรที่มันแบบหนักและหักโหมเกินไปก็อย่างที่บอกว่าตัวตนเข้าสู่เรือนมรณะระมัดระวังจะมีความผิดพลาดมีในเรื่องของการที่ต้องเขาเรียกว่าต้องดูแลสุขภาพบางทีเราแบบหามรุ่งหามค่ำทำงานเยอะเกินไปเหนื่อยเกินไปอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วดาวการเงินก็ตกเรือนมรณะด้วยแปลว่าบางทีเราอาจจะได้ต้องใช้ประกันเนาะถ้าเกิดใครทำประกันไว้เนี่ยจะได้ประกันในเรื่องของการที่ตัวคุณเองต้องไปเคลมเรื่องของสุขภาพนะครับในการดูแลรักษาอันนี้ใครทำประกันไว้ก็ถือว่าดีใครที่ไม่ได้ทำประกันไว้อันนี้ก็ถือว่า คุณก็อาจจะต้องเสียเงินมากเป็นพิเศษมันอยู่ที่ว่าตัวคุณกระทำใดสิ่งใดเกิดขึ้นในอดีตเนาะแล้วมันจะมาตอบรับตอบผลตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของ สิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกสักนิดหนึ่งดาวราหูเนี่ยยังสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับมาจากเรือนปัตตนิเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสลงทุนนะครับในเรื่องของหุ้นส่วนสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะดาวปัตตนิเนี่ยคือดาวของหุ้นส่วนกำลังจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษตรงนี้เป็นในช่วงของประมาณ30มีนานะครับก็คือไปปลายเดือนมีนาเลยจะทำให้อยู่ในเรือนสุภะเป็นฤทธิโยคแปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าการลงทุนการมีหุ้นส่วนนะจะประสบความสำเร็จได้ลาภได้ผลนะครับมีการเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสที่จะได้การลงทุนนั้นเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกับการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นเนาะได้รับผลประโยชน์ที่ดีต่อยอดพัฒนาใครลงทุนในเรื่องของ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวความรักความสัมพันธ์อิทธิพลความรักของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลข8ได้โคจรอยู่ในราศีพฤษภช่วงจังหวะ16ถึง30มีนาคือดาวราหูจะเป็นนิจใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยดาวราหูจะเลื่อนขึ้นไปภพสุภะตอนแรกก่อน ดาวราหูยังเบียนลัคนาอยู่ในช่วงแรกอาจจะยังมีปัญหามีความอึดอัดใจบ้างแต่ก็ยังมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ยังโอเคยังสามารถไปได้นะแต่ก็มีความกดดันเล็กๆนะครับทีนี้ดาวราหูจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีเมษไปแล้วไปอยู่ในเรือนสุภะทีนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสที่จะมีคอมมิตมีโอกาสที่จะมีการมั่นหมายกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นความรักจะโดดเด่นความรักจะมีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆใครที่คอย เวลามาเนิ่นนานกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยทีนี้แหละจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์มากๆเลยที่จะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความลงตัวนะแล้วดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีก็โคจรมาเล็งลัคนาของชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ด้วยจึงทำให้เกิดความสุขความสมหวังมากกว่าเดิมอีกประสบความสำเร็จมากขึ้นได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคู่ครองคนรักมากขึ้นมีโอกาสที่จะมีคู่ครองคนรักเข้ามาใครที่โสดมีโอกาสได้ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้สูงเลยนะครับหรือใครที่โสดเนี่ยจะได้คู่เนาะประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะเป็นอายุมากกว่าแต่ก็อาจจะมีหน้าเด็กบ้างหรือมีนิสัยเหมือนเด็กนะครับต้องมี passion ต่อกันค่อนข้างสูงในการดึงดูดกันและกันแบบนี้เป็นต้นด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีโอกาสในทิศทางที่ดีกับความรักความสัมพันธ์มีความรักที่โดดเด่นมากๆในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2565 นี้ในช่วง 30 มีนาเป็นต้นไปนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ